กลายเป็นข่าวที่สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับและผู้ติดตามไม่น้อยเมื่อพิกเลตชารดาอิมราพรนักร้องและนักแสดงชื่อดังได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงการยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม วิกเตอร์ชัชวิทย์เตชรักพงศ์ หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานเกือบ10 ปี ในโพสต์ดังกล่าวพิกเลตได้เปิดใจถึงความรู้สึกที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะกล้าพูดเรื่องนี้พร้อมทั้งย้อนเล่าถึงความทรงจำดีๆที่ทั้งคู่ได้ร่วมสร้างกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม้จะมีปัญหาหรือทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยมีคำว่าเลิกออกจากปากของทั้งสองคนเลยทั้งนี้พิกเลตยังยืนยันว่าทั้งคู่ตัดสินใจร่วมกันที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนรักมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและยังคงหวังว่า จะได้อยู่ในชีวิตของกันและกันเสมอพร้อมขอบคุณวิกเตอร์ที่เป็นทั้งรักแรกเพื่อนสนิทและครอบครัวที่ดีที่สุดในชีวิตจากโพสต์ล่าสุดของพิกเลตในอินสตาแกรมที่ระบุข้อความไว้ว่า กว่าจะพูดเรื่องนี้ได้ใช้เวลานานมากไม่คิดว่าจะมีวันนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมานานเกือบ10 ปีเราคอย support กันอยู่ตลอดมีความทรงจำดีๆด้วยกันเต็มไปหมดที่ผ่านมาเราจะทะเลาะกันกี่ครั้งไม่เคยมีคำว่าเลิกออกจากปากเราตอนนี้เราตัดสินใจด้วยกันว่า จะเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ให้กลายเป็นเพื่อนกันแบบที่เราหวังว่าจะยังอยู่ในชีวิตกันเสมอวิกเตอร์เชงพี่คือรักแรกเพื่อนสนิทและครอบครัวของหนูคนที่ดีมากแบบที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้รักขอบคุณสำหรับเกือบ10 ปีที่มีแต่ความทรงจำดีๆ ที่ไม่มีวันลืมนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีแบบที่หนูไม่เคยคิดว่า จะได้เจอในชีวิตนี้จริงๆขอบคุณที่ทำให้หนูรู้จักความรักที่ดีแบบนี้นะข่าวนี้สร้างความเศร้าให้กับแฟนๆที่ติดตามความรักของทั้งสองคนมา โดยตลอดหลายคนร่วมส่งกำลังใจ และแสดงความห่วงใยผ่านคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของทั้งคู่